มันหมายความว่ายังไงอะ guest เกิดทั้งเซิร์ฟอะเฮ้ยกูตลกกับมึงไหมวะมึงมาคนแรกเลยอีเลียสมึงจะหนีกูไปไหนนี่ อีเลียสมึงจะตายเลยพวกมึงคุยอะไรกันอยู่วะอีเลียสมันดูเล่นไม่ค่อยเป็นว่ะเดี๋ยวกูลองดักดิเฮ้ยเหี้ยดักได้ไม่รอเลยมึงอีเลียส guest มันไปไหนหมดวะเฮ้ยอีเลียสมันจะตายห่าแล้วเนี่ยโอเคกูเจอ guest แล้วคนหนึ่งมันกำลังวิ่งไปหาอีเลียสมีคนหนึ่งยิงอยู่ทำอะไรไม่รู้เฮ้ยไอ้จีนี่มันชนกูเฮ้ยเต็มหน้ากูจะหมดละเลกิ้งพีทไปอะ พวกมึงบล็อกอะไรกันเนี่ยเฮ้ยอะไรของมึงวะเดี๋ยว guest กี่ตัววะเนี่ยโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ย guest บล็อกเหี้ยอะไรมึงเนี่ยโอ้มีดูไทม์อีกโอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะไหวไหมวะแม่ง guest เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหทูไทม์อีกตัวนึงด้วยคือพวกแม่งผัดกันบล็อกอะมึงดูดิ มันจะมาจง ด่ากูเออเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน
Baba Booey.
อีเลียสกูไปไหนเนี่ยถ้ามันเจอไอเมดกินนี่กูชิบหายเลยเว้ยเฮ้ยมึงยอมวิ่งไปทางนั้นเลย โอเคช่างแม่งเอายี่นี่ก่อนก็ได้ มานี่ หลบกูไปไหนเอ้ย
Baba Booey.
มึงจะปกป้องเพื่อนนะมึงคิดว่าตัวเองเป็นฮีโร่ไงวะเฮ้ยโหเฮียแล้วมันใช้ skin เดียวกันหมดเลย กูแยกไม่ออกคนไหนมันคนไหนใช้ skin เดียวกันหมดเลย เดี๋ยวมึงบล็อกอะไรวะนะมันแบบกูยังไม่ไปทางนั้นนะมึงบล็อกอะไรของมึงเนี่ยบล็อกว่าวอะไรยี่นี่จัดไอ้ยี่นี่ก่อนโอ้ย โอ้ยคนไหนดีวะแม่งเหมือนกันหมดเลย เอาเฮียแม่งเชื่อด้วย ไอชิบหายอะไรของมึงเนี่ย มึงวิ่งเข้ามารับเลยอะไรของมันวะโอเคกูว่าแม่งไม่น่ารอดละไม่มีใครช่วยมึงแล้วเพื่อนมึงโดนกูตีทีเดียวไปแล้วกูทำจบว่าวเอาเรียบร้อย จนถึงตอนนี้อีเลียสกูยังไม่ตายเนี่ยมันอยู่ไหนวะ กูเดินหาตั้งนานแล้วเจอแล้วอีเลียสกูเจอแล้วมึงอยู่ไหนอยู่นี่เอง มันจะหลอกลูกูมันจะหลอกลูกู ดักก่อนดักก่อน มึงอยู่ไหนนู้นเออทูทามบังทำเหี้ยอะไร อีเลียสมึงได้หิวเพื่อนบ้างป่าวะไอ้เหี้ยเลือดมัน low กันหมดเลยนะแล้วมันยืนนิ่งๆมันต้องการอะไรอยากโดนฆ่าตายได้ไงวะเอา ดีวะ อ่ะ กูเหมือนกูจะเห็น guest อยู่แถวนี้นะนั่นไง guest มึงจะหนีกูไปไหนเอ้า กูทำอยู่นี่เหรอ คือ guest มึงล่อกูไปหาทูไทม์เหรอ guest มึงนี่แม่งเหี้ยจริง เซิร์ฟนี่คนน้อยว่ะน่าจะจัดการได้ไม่ยากเฮ้ยแสงอะไรวะน่ะอีเลียสอีเลียสอีกแล้วเหรอ มาเลยอีเลียสมานี่มานี่เลยอีเลียสมานี่เอ้ย Jason ยิดบล็อกอีเลียสมันมาเดินโง่ๆเนี่ยมันโดนกูตีฟรี 2-3 ทีแล้วเนี่ย เฮ้ยมันเริ่มฉลาดแล้วว่ะเริ่มฉลาดแล้วอ้าว Best อีเลียส of the year เดี๋ยวมาแทนส่งไปเอ้าไอ้แถบกดรีตัวทำไปทำไมวะแถบมึงซ่อม generator สบายใจเลยนะเกต เรียบร้อยโดนแกซิ่งวาวบวกเลกิ้งพีทตายแน่มึงอ้าวโดนกูขังด้วยมา ไอ้เหี้ย ฉากสิ้นหวังในอนิเมะ เอายังกูตีว่า โอ้ยระเบิดแท็บมันตายยังสร้างปัญหาให้กูอีกกูจะปล่อยนูเป็นตัวสุดท้ายไม่ได้ปล่อยไว้ทีไรแม่งชิบหายทุกที ไปไหนละมัน กดเบอร์เกอร์ไอ้ยิดกูตาถั่วๆอยู่มันไปไหนแล้ววะเฮ้ยกูตาถั่วมองไม่เห็นพวกมึงคิดว่ามันจะอยู่ตรงนี้ไหมกูว่าใช่ กูว่าใช่แม่งอยู่ตรงนี้นั่นไงใช่ด้วย มาดิไอ้ดำ
Nope.
ทูไทม์จกว่าวโอ้แล้วแม่งเป็น survivalist แม่งน่าจะจูเก่งแน่เลยมึงเจอนี่ Jason hitbox เป็นไงล่ะมึงไม่มีใครหลบได้หรอก Jason hitbox เฮ้ย ถ้ากูไปดักมันตรงนี้ได้ปะวะเฮ้ยได้ด้วยเอ้า มันตีทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอ bro กูเพิ่งรู้ไอ้เหี้ย จนมันจะโดนเอาออกแล้วกูเพิ่งรู้ว่ามันตีทะลุกำแพงได้
Nope. Nope.
โอเคเหลือทูไทม์เดี๋ยวดูก่อนมันจะเกิดตรงไหนหวังว่าจะใกล้ๆกูอ่ะ ทูไทม์กับแท็บมันอยู่ข้างบนวะกูทูไทม์มันจะหลอกจกหลังกูวะกูไม่จกไว้ติดเท่าเลยเออจกไม่ได้หรอกมาดิ มันวิ่งหนีไปทางนู้นโอเคเดี๋ยวกูจะไปดัก เฮ้ยว่ามันจะวิ่งกลับวะว่าวิ่งกลับนั่นไงใช่ด้วยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งกลับเออมึงวิ่งไปไหนโอ๊ยยี่ระเบิดแท็บโอ๊ยเอ้ย เอ้า เฮ้ยเฮ้ยมันบล็อกได้เฮ้ยมันจะต่อยอุ้ยเสียใจด้วยเว้ยกูเร็วกว่าว่ะ มาพวกมึงเหลือทูไทม์ตัวสุดท้ายละ หวังว่ามันจะมาเกิดใกล้กูเมื่อกี้นะ ไอคนเมื่อกี้ดวงโคตรซวยอ่ะมึงแบบแม่งมาเกิดข้างๆกูเลยแต่นี้ก็ไม่ได้ไกลมากก็พอได้อยู่มันไปไหนละมันขึ้นข้างบนมันเป็นที่ไหนข้างบนเนี่ยมันขึ้นมาหลายรอบแล้วมึงคิดว่าข้างบนมันอ่ะ ท่านผู้ชมมาลิกู27แล้วกูยังไม่ได้เป็นเลยเฮีย ไอ้แชนโยนเหรียญสบายใจนะมึงจะไปไหนมานี่เฮ้ยที่เดี๋ยวแม่งอยู่ตรงนี้หมดเลยนี่วะ แม่งอยู่ตรงนี้หมดเลยโอ้โหอะไรแท็บฮะจะมากระเบิดเหรอไม่ให้เกมมันทำอะไรของมันวะ07แม่งซ่อมเครื่องสบายใจเลยไอ้เหี้ยเขาชิบหายกันหมดแล้วไอ้แชนที่กูไม่เห็นอะไรฮะ รายต่อไปคือมึงไอ้เกตมึงเจอกูแน่ บล็อกนั่นไงกูว่าละ เดี๋ยวเมื่อกี้พวกมึงเห็นมึงกูไหม มึงเห็นไหม007มันใช้โปรอ่ะแป๊บขอค่าเคสก่อนเดี๋ยวค่าเคสเดี๋ยวไปดูแบบเกมรีบตายเดี๋ยวเฮ้ยมันจะหนีไปไหนอันนี้รีบมันอึดจังวะ bro โคตรอึดเลยเออตายดีไอ้เหี้ย ไหน007มันใช้โปรป่าวะเมื่อกี้แบบเห็นมันลอยแบบ ใช่ปะ ใช่ปะไหนมันอยู่ไหนไหนอยู่นี่โอ้โหไอสัตว์ชัดเจนโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งใช้โปร bro แล้วกูจะตีโดนมันยังไงอะโอ้โหความเร็วมันไอ้เหี้ยแม่งโซนิกอะความเร็วอะเจสันจะตามทันได้ไงอะ bro มันไปโดนเร็วกูขอโทษ noob แต่กูต้องการเวลากูขอโทษคือกูรู้ไว้ตัวละครที่มึงเล่นเนี่ยมันคือ Hacker 07N7 แต่มึงก็ไม่จำเป็นต้องใช้โปรตามมันเพราะว่าเฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวแป๊บนึง Raging Peace ติด cooldown เราเปิด Raging Peace กันมันอยู่ไหนวะโอเคมันอยู่นั่นแต่โอ้โหเหี้ย skin กูมันก็แบบไอ้เหี้ยสว่างชิบหายจะหลอยมันก็ไม่ได้เดี๋ยวกูจะพุ่งไป behead ใส่มันคือถ้า behead มันหลบยากไง behead bro โดนแต่ trap ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่กูจะไม่ฆ่า trap กูจะไม่ฆ่า trap กูจะฆ่าไอโปก่อนให้ได้ดูเวลาเหลือตั้ง2 นาทีกูจะฆ่าไอโป เฮ้ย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 มันซ่อมเครื่องอยู่อ่ะเดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเฮ้ยเกซิงว่าวโอ้ไม่โดน เฮ้ยมันใช้คู่ GUI มันจะเดินช้า bro มันใช้โปรทำไมมันขยับเร็วด้วยเฮ้ยไอ้เย็ดแม่ พวกมึงดูดิแม่งใช้ med kit แล้วมันก็เดินด้วยความเร็วแสงอ่ะ โอ้ยกูจะไปฆ่ามันยังไงเนี่ยเอ้ยเวลาจะหมดแล้วไปฆ่าแท็บก่อนดีกว่า อ่ะเหลือแค่กูกับมึงไล่โปโอ้ยแล้วกูจะฆ่ามันได้ไหมเนี่ย มึงดูดิ มันวิ่งแบบความเร็วแสง stamina ไม่จำกัดอ่ะแล้วมันก็โอ้ เข้าไปตีโอ้ยไอ้จิต ไอ้แท็บไอ้เวนไอ้นี่ตัวปลอมกูรู้กูไม่โง่นี่อยู่นี่เฮ้ย แล้วมันจะกวนตีนกูเนี่ยมันจะเดินกวนกูเฮ้ย โอ้ยโอ้ย แป๊บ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 กะกาดีเออโดนหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร มันแบบมันกะแบบมันกะเกียนกูมันกะเกียนกูเนี่ยเนี่ย มันกะกะดีดีกะดี เฮ้ยไม่โดนเดี๋ยวโอ้ดีดีดีเอ้ยโดนทีเดียวเฮ้ยอีกสองทีสองทีอีกสองที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนปะวะโดนปะมันเอ้ยเฮ้ยอีกทีเดียวอีกทีเดียวเบียดเบียดเฮ้ยเฮ้ยกูทำได้กูทำได้ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควายไอ้โง่โคตรโง่เลยเหี้ยใช้โปรแล้วแพ้ไอ้สัตว์ วันนี้ครับเป็นวันสุดท้ายผมที่เจสันเขาจะอยู่กับเรา เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยวันที่ 30เนี่ยตัวเจสันครับเขาจะถูกแทนที่ด้วย Slasher ผมซึ่งผมว่าทุกคนก็จะรู้แล้วครับว่าทำไมตัวเจสันเนี่ยต้องถูกแทนที่ด้วย Slasher ผมซึ่งผมก็เข้าใจเหตุผลนั้นได้ครับส่วนตัวผมก็แอบสะเทือนใจนิดหน่อยผมเพราะว่าเจสันเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดในเกมนะครับเพราะว่าผมชอบตัวละครเจสันเนี่ยมาตั้งแต่เด็กนะครับใช่ครับแม่กูพาดูหนังแบบนั้นตั้งแต่เด็กเลยครับไอตัวละครเจสันใน Friday the 13เนี่ยเป็นตัวละครฆาตกรที่ผมชอบที่สุดนะในยุคนั้นก็จะมีพวกอะไรวะเฟรดดี้คูเกอร์เจสันแล้วก็อีกหลาย ๆ ตัวใช่ไหมแต่ตัวที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือเจสันนะผมคือมันให้ feel แบบไม่รู้ดิผมชอบตัวละครตัวนี้ครับโดยด้วยความที่ว่าผมชอบตัวละครตัวนี้มานานแล้วเนี่ยผมเห็นมันอยู่ในเกมนี้ครับผมเลือกเล่นมันเป็น main โดยที่ไม่ลังเลเลยครับเพราะว่าผมชอบตัวละครนี้มานานแล้วครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมถึงแม้ตัวเจสันเขาจะจากเราไปแล้วเนี่ยแต่ตำนาน hitbox ควายๆของเจสันครับผมมันจะยังคงติดอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไปครับผม มึงจำไว้นะ Slasher มึงไม่มี skill ระยะไกลโกง hitbox มัน